สวัสดีครับ แพ็คเป๋าทัวร์วันนี้จะมารีวิวนะครับ ไปเที่ยวจีนรอบเดียวปักกิ่งฮาร์บินเซี่ยงไฮ้ สิบเอ็ด วันในราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย คุ้มไหมไปดูครับทริปนี้เราเดินทางกันทั้งหมด เก้า ท่านนะครับ เริ่มแรกเราจะไปลงที่ปักกิ่งก่อนนะครับ ถึงสนามบินปักกิ่งต้าชิงก็ดึกแล้วนะครับ เราก็เลยให้รถตู้ไปส่งที่โรงแรมกันนะครับ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลยนะครับ เราก็นั่งรถไฟความเร็วสูงไปเที่ยวที่กำแพงเมืองจีนนะครับ ที่ด่านป่าตาหลิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ บนเขาก็จะมีลมด้วยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิติดลบ เดินได้สักพักหนาวครับ ก็เลยกลับเข้าเมืองแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่กันนะครับ เช้าวันถัดมาสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยเมื่อมาปักกิ่งนะครับ ก็คือพระราชวังต้องห้ามนะครับ เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนจะต้องไปเยี่ยมเยียนนะครับ และก็หอสักการะฟ้าดินเทียนฐานนะครับ วันนี้เราไปสองที่นะครับ เพราะว่าตอนเย็นเราขึ้นรถไฟนอนนะครับ เพื่อที่ว่าจะเดินทางไปยังเมืองฮาร์บินนะครับ นี่ก็จิบเบาๆนะครับ หลับข้ามคืนนะครับ เช้ามาก็มาที่ฮาร์บินแล้วนะครับ นี่เป็นสถานีรถไฟนะครับ บรรยากาศหนาวติดลบ ยี่สิบสอง องศานะครับ ในวันที่เราเดินทางนะครับ โอ้อากาศเกือบปรับกันไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ และแล้วนะครับเราก็ให้รถตู้นะครับมารับเรานะครับ เพื่อที่จะไปหมู่บ้านสโนทาวใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ บรรยากาศที่ขับไปก็เริ่มฟ้าครึ้มนะครับ แล้วก็เริ่มมีหิมะตกโปรยปลายนะครับ ยิ่งเข้าใกล้หมู่บ้านยิ่งหิมะหนาขึ้นนะครับ และแล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านนี้ไม่ให้เอารถส่วนตัวเข้านะครับ จะมีค่าเข้าชมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หยวนนะครับ ซึ่งจะมีรถของหมู่บ้านมารับมาส่งนะครับ เดินได้สักพักนะครับ อุณหภูมิติดลบมันหนาวมาก เราก็เลยแวะเข้าร้านอาหารนะครับ เพื่อเอาไออุ่นจากร้านอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นร้านไก่นะครับ พอทานเสร็จนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นพอดีครับ บรรยากาศคนละแบบกับช่วงกลางวันนะครับ บอกเลยว่าฟินมากนะครับ ต้องอยู่ให้ถึงช่วงที่เขาเปิดไฟนะครับ ทุกคน อันนี้คือสวยมาก อุณหภูมิติดลบเท่าไหร่เราก็ไม่หวั่นนะครับ เพื่อเก็บความงามมาฝากทุกคนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้นอนที่นี่นะครับ เราจะไปนอนอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ชื่อ Snow Village นะครับ ระหว่างทางนะครับ เริ่มมืดมากนะครับ หิมะก็ตกหนักด้วยนะครับ สักประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ มาถึงหมู่บ้านที่เราจองที่พักไว้นะครับ ก็คือ Snow Village นะครับ มาถึงก็ดึกแล้วเลยแช่เบียร์เย็นๆจิบก่อนนอนครับ เช้ามาถอดเสื้อท้าความหนาวไปเลยนะครับ กิจกรรมที่นี่ก็จะมีสาดน้ำร้อนนะครับ แล้วก็จะมีการ ขึ้นเขาหิมะนะครับ เพื่อไปเล่นกิจกรรมด้านบนนะครับ บอกเลยว่าวันนี้หิมะก็ยังตกอยู่นะครับ วิวสองข้างทางนี่ฉ่ำมากนะครับ ตอนนี้นั่ง snowmobile ไปแล้วนะครับ ขึ้นเขาไปเลยนะครับ น่าจะแดงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก หิมะฉ่ำขนาดนี้ขอแชะภาพถ่ายรูปก่อนนะครับ สักสองภาพ หลังจากได้รูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปเล่นห่วงยางกับน้องแอนนะครับ อันนี้นะครับห่วงยางสไลด์ลื่นลงไปนะครับ ระยะทางค่อนข้างไกลมากอยู่เหมือนกันนะครับ สนุกมากครับ สนุกมาก ยังครับยังหนาวไม่พอนะครับ ขับ snowmobile กันต่อนะครับ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ ในขณะที่หิมะก็กำลังตกอยู่นะครับ หนาวไม่ไหวนะครับ ขอแชะภาพก่อนสัก สองสาม เฟรมนะครับ แล้วก็จะลงไปข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้รถมาส่งเราในเมืองนะครับ นี่ก็คือรีวิวห้องพักในเมืองนะครับ ที่เราจะพักที่นี่ต่อนะครับ โอ้โห ห้องใหญ่มาก สวยหรูหรามากนะครับ อยู่กันสองคน นี่บรรยากาศนะครับ ข้างนอกเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ เราเที่ยวในเมืองฮาร์บินแล้วนะครับ ที่แรกที่ไปก็คือโบสถ์เซนต์โซเฟียนะครับ โบสถ์นี้แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมรัสเซียนะครับ ที่ได้เข้ามามีอิทธิพลในฮาร์บินนะครับ จากโบสถ์เราก็นั่งใต้ดินกันไปต่อนะครับ มาที่ไฮไลท์ของฮาร์บินในทริปนี้นะครับ ก็คือเทศกาลงานน้ำแข็งและหิมะฮาร์บิน สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นเทศกาลงานน้ำแข็งระดับโลกนะครับ บอกได้เลยว่าเขาจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ นี่นะครับรูปที่ถ่ายออกมานะครับ กลุ่มของเราก็ทนหนาวกันทุกๆคนนะครับ เก่งมากๆเลยนะฮะ ช่วงกลางคืนนะครับ บอกเลยเปิดไฟสวยมากครับ มีขบวนพาเหรดด้วยนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เรานั่งรถไฟกันไปต่อที่แม่น้ำนะครับ ที่แข็งเป็นน้ำแข็งไปหมดนะครับ แม่น้ำนี้ชื่อว่าแม่น้ำซงฮวานะครับ ใต้แผ่นน้ำแข็งก็ยังคงเป็นแม่น้ำอยู่นะครับ เนี่ยฮะเรือที่จอดจริงๆเรือลำนี้ใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งมันก็เลยถูกแช่แข็งนะครับ มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ ให้ ทุกคนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะครับ ทั้งการขับมอไซค์นั่งห่วงยางนะครับ ตกปลานะครับ หรือแม้กระทั่งการแช่ตัวในน้ำแข็งบำบัดนะครับ จากนั้นก็ไปเดินเล่นที่ถนนจงหยางนะครับ เป็นถนนคนเดินที่ยาวที่สุดนะครับ หนึ่งกิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับหลบหนาวเข้าห้างครับ ชิมชาบูสายพานนะครับ แล้วก็ช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆนะครับ จากนั้นก็ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เดินทางกลับไปยังที่พักครับ เช้าวันต่อมานะครับ เราเดินทางกันไปยังหมู่บ้านรัสเซียหรือโวกามานอนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากฮาร์บินนะครับ ใช้เวลานั่งรถประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เรานั่งแท็กซี่กันไปนะครับ อันนี้มีค่าเข้าชมด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หยวนนะครับ ภายในก็จะจัดแสดงลักษณะหมู่บ้านที่คล้ายๆกับของรัสเซียนะครับ จะมีโซนต่างๆให้เราถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ เสร็จจากหมู่บ้านรัสเซียนะครับ เราเดินทางไปต่อที่หมู่บ้านโบราณบารอกโอนทาวนะครับ ที่นี่จะมีทั้งของกินของขายของที่ระลึกมากมายนะครับ ให้ได้เดินเที่ยวกัน เสร็จแล้วก็แวะช้อปปิ้งนิดหน่อยครับ ซื้อของฝาก ระหว่างทางที่เดินกลับโรงแรมนะครับ เจอเขาวางขายไอติมนะครับ วางข้างถนนไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยครับ ไม่ละลายนะครับ แล้วก็ยังแข็งแบบแข็งอุณหภูมิติดลบนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นสิ่งแปลกประหลาดที่ไม่เคยเจอที่บ้านเรา เราไปรับสัมภาระที่โรงแรมนะครับ แล้วก็บินไปเซี่ยงไฮ้ต่อนะครับ ถึงเซี่ยงไฮ้ตอนดึกก็เข้าพักที่โรงแรมนะครับ เช้าที่เซี่ยงไฮ้นะครับ มีเวลาแค่วันเดียวนะครับ วันนี้ก็ไปนี่เลยครับ ไฮไลท์ก็คือสตาร์บัคสาขาที่ใหญ่ที่สุดในจีนนะครับ ซึ่งสาขานี้เคยใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้วด้วยนะครับ แต่ตอนนี้โดนโค่นแชมป์ไปแล้วนะครับ มีทั้งหมด สอง ชั้นนะครับ จะมีทั้งโรงคั่วแล้วก็การผลิตกาแฟอยู่ข้างในด้วยนะครับ เสร็จจากร้านกาแฟนะครับ เราเดินทางกันไปต่อที่เดอะบันนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเซี่ยงไฮ้นะครับ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับที่นี่เลยนะครับ หอไข่มุกนะครับ ซึ่งเดอะบันจะเป็นฝั่งตึกยุโรปนะครับ เป็นแนวทางยาวตลอดเส้นทางเลยนะครับ อันนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งทางยุโรปนะครับ จากนั้นไปถ่ายรูปกันต่อที่เถียนอัน วันเทาซันทรี นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีแบรนด์หรูมากมายนะครับ ข้างนอกนะครับก็จะเป็นกระถางต้นไม้ประมาณ หนึ่งพัน ต้นนะครับ ซึ่งคนนิยมมาถ่ายรูปกันมากเลยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลากลับไปสนามบินนะครับ เพื่อกลับไทยนะครับ อันนี้เราขึ้นรถไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับ แม็กลิฟต์นะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เปิดประสบการณ์สุดๆ ก่อนหน้านี้เคยวิ่งด้วยความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้รัฐบาลลดลงเหลือ สามร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ สักพักก็มาถึงสนามบินแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องกลับไทยเลยนะครับ จบทริป สิบเอ็ด วันของเรานะครับ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มกันหรือเปล่าครับ กับการที่ได้ไปชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ได้ไปดูเทศกาลน้ำแข็งระดับโลก ได้ไปสัมผัสหิมะ ได้ไปเมืองต่างๆที่ทันสมัยอย่างเช่นเซี่ยงไฮ้นะครับ ทริปนี้ใช้เวลาทั้งหมด สาม เมืองนะครับ สิบเอ็ด วัน ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท แลกกับการมีประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด วันนะครับ ซึ่งในเส้นทางนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน Dream Destination ของผมเองนะครับ วันนี้ก็ได้ทำตามฝันตัวเองสำเร็จแล้วนะครับ และยังมีโอกาสมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ได้มีประสบการณ์และช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะครับ การท่องเที่ยวแบบแพ็คเป๋าทัวร์ก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบชวนกันไปเที่ยวนะครับ ไปตามฝันด้วยกันนะครับ กินอยู่นอนด้วยกันนะครับ ทำให้เรารู้จักและมีมิตรภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรานะครับ แพ็คเป๋าทัวร์นะครับ ทริปหน้าจะเป็นที่ใดนั้นติดตามได้ในเพจหรือช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ